สิบ อันดับนายกไทย ใครอยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุด หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยเปลี่ยนระบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำในการบริหารประเทศ ตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปี ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน วาระในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะล้อตามอายุสภาผู้แทนราษฎรคือคราวละ สี่ ปี แต่น้อยคนที่จะอยู่ครบวาระ เพราะการเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็ว อีกทั้งเกิดการรัฐประหารบ่อยครั้ง ทำให้นายกรัฐมนตรีบางคนอยู่ในตำแหน่งยาวนาน เพราะไม่มีสภาผู้แทนราษฎร แต่สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มาจากการแต่งตั้งแทน แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะบางรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารก็อยู่เพียงสั้นๆเท่านั้น เพราะเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งและเปลี่ยนรัฐบาลทันที เช่นรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่อยู่ในตำแหน่งเพียงหนึ่งปีกับหนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่านั้น แต่หากจะกล่าวถึงนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดก็จะผสมกันไปทั้งที่มาจากการเลือกตั้งและจากการรัฐประหาร สิบ อันดับนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดเริ่มตั้งแต่ อันดับที่สิบ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ในตำแหน่งสองปีกับสองร้อยสามสิบเอ็ดวัน อภิสิทธิ์ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในวัยเพียง สี่สิบสี่ ปีเท่านั้น เป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในรอบ หกสิบ ปี แต่กลับเป็นยุคสมัยที่มีความวุ่นวายทางการเมืองมากที่สุดยุคหนึ่ง มีการชุมนุมของคนเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงขั้นเผาบ้านเผาเมือง โดยมีกองกำลังชายชุดดำใช้อาวุธสงครามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเกือบ หนึ่งร้อย คนจากเหตุการณ์ดังกล่าว ต่อมาอภิสิทธิ์ประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ อันดับที่เก้า ยิ่งลักษณ์ชินวัตร อยู่ในตำแหน่ง สอง ปีกับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัน ยิ่งลักษณ์สร้างปรากฏการณ์ใหม่ทางการเมืองหลายประการ เป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย และด้วยวัยเพียง สี่สิบสี่ ปี เช่นเดียวกับอภิสิทธิ์ แต่ยิ่งลักษณ์เข้าสู่การเมืองเพียง สี่สิบเก้า วันเท่านั้น ก็สามารถก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นั่นเพียงพอที่จะสรุปได้ว่า ยิ่งลักษณ์เป็นเพียงหุ่นเชิดของทักษิณชินวัตรผู้เป็นพี่ชาย ยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกที่ถูกโจมตีในเรื่องความรู้ความสามารถมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะมักพูดผิดเสมอ จนมีการนำไปล้อเลียนกันในโซเชียลอย่างกว้างขวาง ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาเพราะความขัดแย้งทางการเมืองจากการที่รัฐบาลพยายามผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมให้ทักษิณจนนำไปสู่การชุมนุมเรือนล้านของมวลมหาประชาชนก่อนที่จะมีการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันดับแปด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เจ้าของวาทะอมตะข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวอยู่ในตำแหน่งสี่ปีสามร้อยกับสองวันโดยก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ด้วยการรัฐประหารรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรข้อเสียของจอมพลสฤษดิ์มีจำนวนมากเพราะเป็นรัฐบาลเผด็จการมีการคอร์รัปชันสูงแต่ก็มีข้อดีเช่นกัน เช่นการออกกฎหมายเลิกการเสพและจำหน่ายฝิ่นกฎหมายปราบปรามพวกนักเลงอันธพาลกฎหมายปรามการค้าประเวณีตลอดจนการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจมีการทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศฉบับที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ก่อตั้งธนาคารทหารไทยมีการสร้างสาธารณูปโภคสำคัญเช่นไฟฟ้าประปาถนนให้กระจายไปทั่วทั้งในเมืองและชนบท ที่เรียกกันติดปากจนมาถึงปัจจุบันก็คือน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก อันดับที่เจ็ด พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาหนึ่งในสมาชิกคณะราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศอยู่ในตำแหน่งห้าปีกับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดวันเป็นนายกที่ดำรงตำแหน่งติดต่อกันถึงห้าสมัยมีคติประจำใจว่าชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ชื่อลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อันดับหก ทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมห้าปีกับสองร้อยยี่สิบสองวันเข้าสู่ตำแหน่งเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองใหม่ด้วยการซื้อสสยกก๊วนควบรวมพรรคการเมืองทำให้พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งชนิดถล่มทลายโดยเฉพาะการเลือกตั้งหนที่สองคือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไทยรักไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ ยุคของทักษิณ เป็นยุคแห่งการเริ่มต้นของความขัดแย้งทางการเมืองที่สืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากจะมีการคอร์รัปชันที่ถูกเรียกว่าโกงทั้งโคตรแล้วยังเป็นยุคแห่งเผด็จการรัฐสภาสุดท้ายทักษิณต้องพ้นจากอำนาจเพราะการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อันดับห้าชวนหลีกภัยอยู่ในตำแหน่งหกปีกับอีกสิบเก้าวันโดยขึ้นสู่เก้าอี้นายกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬซึ่งเกิดกระแสพรรคเทพพรรคมารโดยพรรคประชาธิปัตย์ชนะได้ที่นั่งมากที่สุดในสภาโดยได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร เจ็ดสิบเก้า ที่นั่งเอาชนะพรรคชาติไทยที่ได้ เจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งไปอย่างฉิวเฉียด และดำรงตำแหน่งสมัยที่สองในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ส สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังพลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกจากรัฐบาลในวิกฤตต้มยำกุ้ง การเข้าสู่ตำแหน่งในสมัยที่สองของนายชวนจึงต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วง แต่ได้ปูพื้นฐานให้รัฐบาลของทักษิณทำงานได้ง่ายขึ้น อันดับที่สี่ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ดำรงตำแหน่งติดต่อกันถึงสามสมัย กินเวลาแปดปีกับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัน เป็นนายกสมัยแรกเมื่อวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นยุคสมัยที่มีการวางรากฐานการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ นั่นคือ Eastern Seaboard เป็นยุคแห่งความโชติช่วงชัชวาล พลเอกเปรมยังเป็นผู้สร้างความสมานฉันท์ในชาติ นำนโยบายการใช้การเมืองนำการทหาร ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นผลให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอ่อนกำลังลงและสลายตัวไปในที่สุด พลเอกเปรมตัดสินใจยุบสภาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนื่องจากเกิดปัญหาขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์โดยกลุ่ม สิบ มกราต่อมาภายหลังการเลือกตั้งทั่วไป ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกชาติชายชุนหวัน หัวหน้าพรรคชาติไทย ได้เชิญพลเอกเปรมให้รับตำแหน่งนายกอีกสมัย แต่คำตอบที่ได้รับคือ ขอบคุณ ผมขอพอ ขอให้ช่วยกันประคับประคองประชาธิปไตยกันต่อไปด้วย อันดับสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมัยที่สอง เริ่มต้นวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งมาแล้ว แปด ปีกับอีก สองร้อย กว่าวัน ทำลายสถิติของพลเอกเปรมไปเรียบร้อยแล้ว หากอยู่ครบวาระต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะทำลายสถิติเป็นนายกกว่า เก้า ปี อันดับสอง จอมพลถนอมกิติขจร เป็นนายกสามสมัยกว่า สิบ ปี เริ่มเข้าสู่ตำแหน่งสมัยแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง รวมเวลาอยู่ในตำแหน่ง สองร้อยเก้าสิบสอง วัน ก่อนที่จะถูกรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สมัยที่สอง เริ่มตั้งแต่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก คราวนี้อยู่ในตำแหน่งนานถึง เจ็ด ปี สามร้อยสี่สิบสาม วัน ครั้งสุดท้ายดำรงตำแหน่งนายกอีก สามร้อย วัน ก่อนลาออกเพราะเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ยุคสมัยของจอมพลถนอม เป็นเผด็จการทหารเบ็ดเสร็จ ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับประเทศมากนัก อันดับที่หนึ่ง จอมพลแปลกพิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด สมัย รวม สิบห้า ปี ยี่สิบสี่ วัน หรือ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า วัน สมัยแรกเริ่มต้นตั้งแต่ สอง สมัยแรก วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง เจ็ด มีนาคม สองพัน สี่ร้อยแปดสิบห้า รวม ห้า ปีกับ สองร้อยยี่สิบเก้า วัน สมัยที่ สามถึงแปด ดำรงตำแหน่งติดต่อกัน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย ถูกรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ยุคจอมพลป.เป็นยุคแห่งความขัดแย้งระหว่างคณะราษฎรด้วยกัน มีการต่อสู้ทางการเมืองอย่างดุเดือดกับฝ่ายนายปรีดีพนมยงค์ มีการพัฒนาประเทศไทยด้วยรัฐนิยม ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย และเป็นผู้เปลี่ยนเพลงชาติไทย ให้เป็นเพลงที่ใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้ เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่หนึ่งเมษายน ตามโบราณราชประเพณี พระราชจักรีวงศ์ เป็นวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี เพื่อให้สอดคล้องกับหลักโลกตะวันตก สั่งห้ามประชาชนกินหมาก ให้ผู้หญิงเลิกนุ่งโจงกระเบน มานุ่งผ้าถุงแทน ให้สวมหมวก สวมรองเท้า โดยมีคำขวัญ มาลานำไทย สู่มหาอำนาจ ยังวางระเบียบการใช้คำแทนชื่อเป็นมาตรฐานเช่น ฉัน ท่าน เรา มีคำสั่งให้ข้าราชการไทย กล่าวคำว่าสวัสดีเป็นต้น